ข้อนี้เป็นการแผ่หรือการพาหรือการนำ การนำระหว่างอ่านมาแล้วทองแดงกับเหล็กใครนำไฟฟ้าดี เอ้ยพูดผิดนำความร้อนกับนำไฟฟ้ามันจะไปด้วยกันเด้อ แปลว่าทองแดงเนี่ยนำดีกว่า นำดีกว่าทำไมถึงรู้เพราะ ระยะห่างเท่ากันแต่ดินน้ำมันตัวนี้ใครละลายก่อน เอาขอโทษหยดเทียนหยดเทียนใครละลายก่อน A แล้ว A กับ B ตกพร้อมกันไหม ตกพร้อมกันถ้าเราเอามือไปเขี่ยนะครับ A จะละลายก่อนจึงสังเกตได้ว่าการนำความร้อนพี่ถาม หลักการนำมันจะนำความร้อนจากที่ร้อนไปเย็นหรือเย็นไปร้อน ที่ร้อนไปหาที่เย็นจดไว้มันมีในข้อสอบ การนำความร้อนจะนำจากที่ที่ ร้อนวิ่งไปหาที่เย็น ตอบข้อ2ครับถูกต้อง